สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนชาว YouTube ทุกคนครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นก็ต้อง บอกก่อนนะครับว่าคลิปของผมนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นพนันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปผมนะครับคลิปผมเป็นตัวเลขแค่แนวทางนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาเจอผมก็ฝากกดติดตามนะครับกด กระดิ่งไว้ครับเพื่อ เป็นแนวเพื่อท่านจะไม่พลาดนะครับตัวเลขดีๆนะครับ เพราะว่าผมได้ทำ ตัวเลขจากสถิติ ของการสถิติออกวันจันทร์ครับผมทำตัวเลขกำลังวันหรือเลขประจำวันนะครับมาฝากกับพี่น้องๆกันทุกคนนะครับ อย่างไรก็ตามครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับจังได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเศร้า อีสานบ้านเฮาแล้วก็เพื่อนพี่ๆทั่วประเทศนะครับที่เข้ามารับชมผมนะครับ ก็ฝากไว้ครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับผมอย่างไรก็จะทำนำตัวเลขมงคล ตัวเลขมันๆนะพี่น้องเนาะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับ เรามาเข้าสู่ตัวเลขกันเลยครับผมอย่างไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเข้าสู่ตัวเลขเลยครับผมไป ครับพี่น้องเรามาสู้ กันต่อนะสู้กันต่อครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเข้ามาสู่ตัวเลขกันนะครับวันนี้มาเบิ่งตัวเลขครับผมเอามาจากตรงไหนบ้างนะครับตัวเลขเดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ตัวเลขที่ผมได้นำมาเสนอพี่เพื่อนพี่น้องก็จากสถิตินะครับ สถิติในการออกนะครับไปเก็บค้นคิดค้นมาย้อนหลังมาครับว่า ตัวเลขแต่ละตัวที่ออกมาแนวทางจากเก้าไปแปดจากแปดไปห้าไปสี่ไปสองไปสามไปหนึ่งครับ ว่ามาอย่างไรครับหลายๆสูตรเอามารวมกันนะครับแล้วก็มาชนให้เพื่อนพี่น้องกัน เราจะมาดูในงวดที่แล้วนะครับผมว่างวดที่แล้วตัวเลขที่ออก นะครับ ตัวเลขที่ออกก็เป็นเก้าเก้าเจ็ดนะครับ หกสองหก นะครับผม ก็ใครโชคดีกับเจ็ดแปดนะครับผมก็ ทำการให้นะครับครั้งที่แล้วก็ผิดพลาดไปไปเน้นข้างบนมากเกินไปนะครับ แต่มันมาบนนะครับเนาะไม่รู้จะเน้นยังไงนะครับก็นี่ครับผม ที่คลิปที่แล้วนะครับเจ็ดแปดนะครับเด่นเจ็ดนะครับให้เจ็ดแปดแต่ว่า มันเป็นคู่บนนะครับอย่างไรก็ต้องกราบประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม งวดนี้มาแก้ตัวกันครับว่างวดนี้จะเป็นอย่างไรนะงวดข้างล่างก็ให้หกครับแต่ไม่มานะครับ หกก็ติดแต่เด้งขึ้นบนนะครับ ต้องกราบประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันถ้ามาอยู่ในชุดนี้แล้วก็น่าจะได้ครับเนี่ยครับผม อ่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้องพี่ๆน้องๆครับในคลิปที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมาในสิบหกเมษายน นะครับเรามาเล่าสู่กันนะครับนี่คือ ตัวเลขกำลังวันนะครับที่ผมได้นำมาเสนอเพื่อนๆพี่ๆกันนะครับ เราเข้าสู่ตัวเลขกำลังอ่าสถิติกันก่อนนะครับผมสถิติกำลังวันจันทร์นะครับ อ่านะครับผมเนี่ยผมได้ไปคัดค้นคิดค้นตามหาตัวเลขสถิติมาให้เพื่อนๆพี่ๆกันครับผม อันนี้คือสถิติวันจันทร์ครับหวยออกวันจันทร์นะครับเพื่อนๆนะครับ เลขออกบ่อยสองครั้งนะครับเพื่อนๆดูครับเนี่ยสองครั้งสามตัวก็มีสี่ สี่ หก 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 หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ดครับ แล้วก็เด่น เลขสองตัวบนออกห้าครั้งนะออกเยอะที่สุดเลยครับในหกสิบเก้างวดเนี่ย นะครับหก เจ็ดนะครับผมเฉพาะเลขวันจันทร์นะครับเพื่อนๆที่พี่ผมย้ำนะครับเลขวันจันทร์นะครับ เลขวันจันทร์นะครับเลขวันจันทร์นะครับสถิติวันจันทร์นะครับ ส่วนหลักร้อยที่มาเยอะนะครับตัวเลขวันจันทร์นะครับ ที่หกสิบเก้างวดนะครับผมก็คือหลักร้อยก็เลขสี่ นะครับส่วนตัวรองก็หก เจ็ด เก้านี่คือหลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบก็ เด่นก็คือหกครับ รองก็สามกับสี่นะครับ อ่าส่วนหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยก็เด่นเจ็ดนะครับ รองสี่นะครับ นี่ครับผมในหกสิบเก้างวดเด่นบนนะครับที่คัดมาอันดับหนึ่งก็คือสี่ หก เจ็ด นะครับรองก็ศูนย์กับสามนะครับ อันนี้คือสถิตินะครับผมเพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการจัดซื้อจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ผมรีบเอามาให้แล้วครับตอนนี้สลาก จะได้ไม่ <coughs> หายหมดนะครับแต่ได้ทันสลากที่ เพื่อนๆพี่น้องๆออกกันนะครับผม นี่ครับ ส่วน ล่างนะครับเด่นสุด รู้สึกว่าเขาจะออกแหวกแนวเลยครับผมสี่ครั้งนี่เก้า เจ็ดนะครับที่ออกเคยออกมา แต่เด่นในนี้ครับ เด่นล่างนะครับเด่นล่างก็มีห้า ศูนย์นะครับหลักสิบส่วนหน่วยก็มีสามเด่นสุดนะครับ แล้วก็มีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับผม อ่าครับผมท่านเพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ลองดูนะครับว่า เพื่อนๆพี่ๆถูกใจกันไหมนะครับอันนี้ก็เพียงเพียงแนวทางนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูครับนี่ครับแนวทางนะครับ อ่าแนวทางที่ผมให้มานะครับผม ที่ได้เสาะหามาฝากกันเพื่อนพี่ๆกันเนาะแนวทางตัวนี้นะครับ อ่าครับผมทีนี้เรามาเข้าสู่เลขกำลังวันอ่าเลขกำลังวันเลขประจำวันครับ เลขประจำวันจันทร์นะครับนี่ครับอ่าเพื่อนๆพี่เห็นชัดไหมครับอ่าชัดแล้วเนาะ ครับ อันนี้คือ อ่าวันจันทร์นะครับนี่คือวันจันทร์เขาเรียกว่าเมนวันจันทร์นี่คือเลขประจำวันจันทร์เลยครับเลขประจำเลยครับอันนี้คือประจำวันจันทร์ข้างแรมนะครับ เพื่อนพี่จะสับสนนะครับประจำ วันจันทร์กับประจำวันจันทร์ข้างแรมแล้วก็มีข้างขึ้นนะครับทีเนี้ยหวยออกวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับมันเป็น ข้างแรมวันจันทร์ข้างแรมนะครับ นะฮะมันก็ มีเก้ามีหกมีเจ็ดข้างแรมเหมือนมีไหมฮะมีเก้ามีหกมีเจ็ดเหมือนกันนะครับ อ่า มีสี่มีห้าอันนี้ก็มีสี่มีห้าส่วนตัวลอยครับเขาเรียกว่าตัวลอยนะฮะเนี่ยตัวลอย คือมันไม่ได้อยู่ใน ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าตัวลอยนะฮะเลขลอย จะมาก็ได้ครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับผม นี่ครับเหมือนงวดที่แล้วตัวลอยครับ นะครับตัวลอยหกกับเจ็ดนะครับอันนี้ออกเจ็ดแปดอันนี้ออกสองหก นะครับเด่นสองนี่ฮะเหมือนกันนี่ฮะ อันนี้ออกเจ็ดแปดนะครับ ตัวลอยเห็นไหมครับ เนี่ยลอยครับลอยสองตัวออกจับคู่ออกกันเลยครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆลองดูครับลองลองเอาเป็นแนวทางดูในการเลือกซื้อและหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับในการจับนะครับผมนี่ครับผม ก็ลองเอาไปจับดูครับเด่นหกนะครับนี่คือเลขกำลังวันเด่นหกนะครับ นี่คือเด่นหกนะครับเพื่อนๆพี่เด่นหกเป็นเลขกำประจำวัน ประจำวันจันทร์นะครับแรมข้างแรม แปดค่ำหรือเก้าค่ำนะฮะจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับเดือนสี่นะครับ นี่ครับผมเด่นหกนะพี่น้อง ระวังครับเลขสองเก้านะเพราะว่าเมษา จะออกเบิ้ลออกสองเก้ามามาบ่อยหลายครั้งนะครับข้างล่างเนาะพี่น้อง นะครับผม อ่ะนี่ครับคือตัวเด่นนะครับที่ผมสูตรที่หนึ่งนะครับที่เด่นได้นะครับสูตรที่หนึ่งที่เด่น ที่ผมได้ เด่นมาฝากกันเพื่อนพี่ๆกันก็คือสี่ หก เจ็ด แล้วก็หก สาม สี่ นี่คือเลขลอยเลขลอยก็คือมาจากนี่แหละครับ พองวดที่แล้วมันมานะครับผมกลัวงวดนี้เข้าก็เลขลอยนะครับสองกับศูนย์ ครับพอเขาออกสองหกไม่รู้จะสองอะไรก็จับเอาละครับเพื่อนๆพี่ลองเอาไปจับดูครับ ส่วนตัวเลขที่ผมจับให้เพื่อนๆพี่นะครับผมก็มีตัวเลข อ่านี่ครับที่ผมจับแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ จับเพื่อนๆพี่แล้วครับก็มี นี่ครับผม จากจากตัวเด่นนะครับสี่ หก เจ็ด สามครับผมจับมารวมกันแล้วนะครับเมื่อกี้สามสูตร อ่าลอยตัวลอยก็คือสองกับศูนย์นะครับ ผมจับได้สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ เจ็ด นะครับเอาเลขสี่มาจับเลยนะครับเลขหกก็หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ด นะครับ ส่วน อ่าเด่นตัวที่สี่ เจ็ดนะครับก็เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดทำไมผมไม่เอาสามมาจับเพราะว่ามันเด่นหลักสิบอยู่สองอยู่สองอยู่สามตัวครับสี่ หก เจ็ดนะครับ ผมก็เลยเอาหลักสิบมาเป็นหลักสิบไปเลยครับ นะครับผม อ่ะลองจับดูครับเพื่อนๆพี่ถ้าไม่พอใจก็เอาพวกนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะครับ เพื่อนๆพี่ไอเอาไปจับ เล่นได้เลยครับเนี่ยหกตัวนะครับยังไงก็มาแน่นอนครับ สี่หกเจ็ดสามสองศูนย์เพื่อนๆพี่ลองเอาไปจับในแนวทางดู ส่วนเลขลอยนะครับสองกับศูนย์จะมาต่อจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีสี่สองสี่ศูนย์หกสองหกศูนย์เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ สามสองสามศูนย์ครับผมเพื่อนๆนี่คือแนวทางนะครับ ในทางการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองดูครับ ส่วนสามตัวนะครับเป็นตัวนี้ครับ นะครับจับสามตัวก็มีสี่หกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด อ่า สี่เจ็ดสี่ หกสี่สาม ศูนย์เจ็ดสอง สี่เจ็ดศูนย์นะครับหลักร้อยที่เด่นครับหลักร้อยก็มีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้าครับลองเอาไปจับดู นะเพื่อนๆนะครับลองไปจับดูครับเผื่อ เป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่าเดี๋ยว อีก อ่านี่ครับ อันนี้ ตัวเด็ดนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับนี่ครับก็แคปหน้าจอไว้แล้วครับผมห้าสี่เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดสองเก้าครับ เด็ดล่างนะครับผม นะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆเรามาเป็นแนวทางดูครับ อ่าครับผม สามตัวอะไรครับแคปไปเลยครับแนวทางครับ อ๋อสองตัวแคปไปเลยครับผม ครับพี่น้องสุดท้ายก็ ฝากพี่น้องกดกระดิ่งกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดตัวเลขนะครับผมผมจะได้ทำคลิป ต่อไปครับเดี๋ยวผมไปสรรหาตัวเลขเน้นๆนะครับ วันหวยใกล้หวยออกเจอกันอีกทีครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆรักแฟนเพลงทุก แฟนหวยคอหวยทุกคนครับสวัสดีครับ